เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
เข้ามาแล้วนะครับ รถที่หลาย ๆ คนตามหานะครับคันนี้ครับสภาพกริบๆเลยนะครับ หลาย ๆ คนเลือกใช้เพราะอะไรนะครับ มันเป็นรถที่แข็งแรงทนทานใช้งานหนักได้เลยนะครับผมแล้วก็ราคาตกมาเยอะนะครับผมแล้วก็สวยมากนะครับเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับคันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับกับเจ้า Toyota Altis นะครับไล่รุ่นท็อปของรุ่นเลยนะครับผมเป็น 1.6G นะครับปี 2017 นะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบ้านใช้มือเดียวเลยนะครับสภาพกริบๆเลยนะครับผมประวัติกริบๆเลยนะครับครบทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็ราคาป้ายแดงนะครับ 870,000 บาทนะครับโคตรแพงนะครับ วันนี้ราคาตกมา 500,000 เลยนะครับผมตั้งราคาเพียงแค่ 388,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมออปชันมีอะไรบ้างครับ ผมพาไปดูครับ ไฟหน้านะครับเราได้ Daytime Running Light LED เลยนะครับ เปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมกริบเลยนะครับ สภาพด้านหน้าสีเดิมๆนะครับ ได้กระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับ คันนี้นะครับเราได้ยาง Goodyear นะครับปี 2022 เลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ขอบ 16 นะครับ ได้ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ใครขับขี่ตอนฝนตกนะครับ เบรกอยู่แน่นอนครับ คันนี้นะครับเจ้า Altis นะครับเจ้าของเก่าเขาไปใส่เคสลายคาร์บอน Kevlar มาด้วยครับโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน keyless entry ด้วยนะครับพกกุญแจไว้กับตัวนะครับ จับที่ตัวด้ามจับตรงนี้นะครับ เปิดประตูเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ unlock ล็อกได้เลยนะครับผม แล้วก็เข้ามานั่งนะครับ คันนี้นะครับ มีระบบ Engine Start Stop ด้วยนะครับ ผมเป็นระบบ Push Start เลยนะครับ ไม่ต้องไขกุญแจแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ เราได้ไฟ LED สีแดงเป็นเส้นเดินตรงมาเลยนะครับ เส้นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เท่มากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ไฟด้านหลังผมมองเป็นปีกนกนะครับ ผมดูนุ่มนวลสบายตานะครับผม แล้วเราก็ได้เส้นโครเมียมยาวๆอย่างนี้มาเลยนะครับ โลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับ มีระบุ Corolla Altis นะครับผม แล้วก็รุ่น 1.6G เป็นรุ่นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ สีด้านหลังเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ผมสภาพกริบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูกันต่อนะครับผม เปิดมาเลยนะครับ ด้านหลังนะฮะ สภาพกริบๆเดิมๆนะครับ พลาสติกยังอยู่เลยนะครับ มีเขียนระบุชัดเจนนะครับ New Altis นะครับ เป็นของเดิมจากศูนย์ของแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดมาข้างล่างนะครับ ผมยางเดิมนะครับของ Dunlop ปี 17 ยังอยู่เลยนะครับ แต่ว่ายางตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นยาง Goodyear ปี 2022 แล้วนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอนครับ มาผมพาไปเดินน็อตด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าโดนถอดมาไหมนะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆนะครับ ผมบนล่างด้านซ้ายนะครับ มาดูที่ด้านขวากันต่อนะครับ ไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับ ผมกริบๆเลยนะครับ ผมไม่มีอาการชนหรือโดนคว่ำมาแน่นอนนะครับ ผมพาไปดูข้างในกันต่อครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ แท้ๆที่ 120,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่มีการกรอไมล์มาแน่นอนนะครับ ผมมานั่งที่ driver seat แล้วนะครับ สภาพภายในโคตรกริบโคตรสวยเลยนะครับ ผมภายในนะครับผมสังเกตเห็นก่อนเลยนะครับ ได้เป็นสีเบจตัดสีดำนะครับ นี่ครับเบาะสีเบจแบบนี้นะครับ ดูสบายตาดูนุ่มนวลดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับ สภาพตัวได้ที่ตัวเบาะนะครับ เดินตรงนะครับ ไม่มีรุ่ยไม่มีขาดเลยนะครับ เบาะหนังตึงเปรี้ยๆเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็ พามาดูคอนโซลด้านหน้าซ้ายกันต่อนะครับ เราได้การตกแต่งแอร์เป็นระบบ turbine อย่างนี้นะครับ เท่ๆนะครับ สีเบจตัดดำนะครับผมสวยงามมากไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาของเจ้ารุ่นนี้เนี่ย มันเคยเป็นจอแบบไม่ใช่จอใหญ่จอดิจิตอลแต่เจ้าของเก่านะครับ ไปเปลี่ยนมันเรียบร้อยแล้วเป็นจอ Android ใหญ่ๆเต็มๆจุกๆ อย่างนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ มี Maps ให้มี Google ให้มีBluetooth ให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ R นะครับ ได้กล้องถอยหลังชัดเจนใหญ่ๆ จุกๆ อย่างนี้เลยนะครับ มี Line Indicator บอกชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวชนกันแน่นอนนะครับผม แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้นะครับ feeling ดีๆ เลยนะครับ ได้โครเมียมตัดดำนะครับ ผมเท่ๆเลยนะครับ ไม่มีการกระตุกของเกียร์ให้เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็สภาพพวงมาลัยนะครับ ผมกิ๊บๆเลยนะฮะ พามาดูกันเลยครับ เราได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยน track ได้เปลี่ยนโหมดได้นะครับ ได้โครเมียมที่โตโยต้าอย่างนี้นะครับ ผมเป็นดำตัดโครเมียมเท่ๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เย็นเฉียบนะครับ ปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับ ผมไม่มีการเลือนจางหายเลยนะครับ ทุกอย่างชัดเจนสวยงามนะครับแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับคันนี้นะครับสรุปภายในข้างหน้านะครับกิ๊บเลยครับผมพาไปดูข้างหลังต่อครับผมมานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับ เราได้เบาะสีเบจเหมือนข้างหน้านะครับ สภาพเบาะนะครับ ผมกิ๊บๆเลยนะครับ ไม่มีการขาดที่ตัวด้ายเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังคันนี้นะครับ เราได้พอร์ตชาร์จ USB Type A เป็น 2.1 แอมป์ด้วยนะครับ เป็นระบบ Fast Charge เลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับผมใครมีโทรศัพท์นะครับ นั่งซ้ายนั่งขวาไม่ต้องกลัวแบตหมดกันแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับนั่งสบายมากๆครับเบาะนุ่มๆเลยนะครับเหลือ legroom headroom เยอะมากๆนะครับผมนั่งดีมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมสรุป interior กิฟเลยครับมาครับแต่ผมพาไปดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ว่าโดนชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมนะครับมาครับเปิดให้ดูกัน real ๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับ ผมกลมแบนเรียบเดินถี่เดินตรงนะครับ พามาดูที่ หลังขวากันต่อเลยนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ดึงมาเลยนะครับ ถ่ายกันให้ดูแบบ real ๆแบบนี้นะครับ เดินถี่เดินตรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมพาไปดูด้านซ้ายกันต่อครับ หลังซ้ายนะครับ แกะมาเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการแก้ไขมาแน่นอนนะครับพามาดูที่หน้าซ้ายกันต่อครับ เราเปิดโปร่งทุกอย่างโปร่งใสเปิดให้ดูทุกบานนะครับ นี่ครับให้ดูในตรงนี้เลยนะฮะกลมแบนเรียบนะครับ ผม งานดีจากโรงงานแน่นอนไม่มีการย้อมแมวนะครับซื้อรถไม่แถมพระซื้อรถไม่แถมผีนะครับ ผมแถมความจริงใจให้อย่างเดียวนะครับแถมบริการดีๆให้อย่างเดียวนะครับ ผมพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับมาครับมาดูสภาพใต้ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราได้เครื่องของ Toyota เป็นระบบ Dual VVTi นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน CVT นะครับขับขี่นุ่มนวลแน่นอนนะครับ ผมลื่นๆประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูสภาพที่น็อตยึดฝากระโปรงด้านขวาครับไม่เคยโดนถอดมาเลยนะครับน็อตในเดิมๆนะครับ ผมแล้วก็มาดูที่ซุ้มโช้คหน้าขวากันต่อเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ เดินถี่เดินตรงกลมแบนเรียบนะครับคานหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีการพ่นสีมีการแก้ไขมาแน่นอนนะครับค่อยๆแผ่มาด้านซ้ายกันต่อเลยนะครับนี่ครับกลมแบนเรียบนะครับ ผมมาดูที่ซุ้มโช้คด้านหน้าซ้ายกันต่อเลยนะครับเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบเดิมๆนะครับ ผมไม่มีการแก้ไขมานะครับก็น็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆเลยนะครับ ผม เสียงห้องเครื่องดีมากๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับมอกอยู่ครบระบบปรับอากาศอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมเลยนะครับผมสรุปนะครับคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผ่อนต่อเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ซื้อสดนะครับไม่ต้องเสียแบต 7%ด้วยนะครับผมหรือใครนะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.39% เท่านั้นเองนะครับไม่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยนะครับผมเครื่องเกียร์1ปี 10,000 กิโลให้เลยนะครับใครมีปัญหาอะไรนะครับเรามีทีมช่างมืออาชีพดูแลคุณหลังการขายแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังรับรถไปแล้วนะครับเราออกใบรับประกันราคาซื้อคืนทุกคันนะครับหากพบเจอว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมหากเจออะไรผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับเราซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับเพราะทุกคันนะครับการันตีโดยกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยนะครับผมใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Altis สวยๆคันนี้นะครับผม จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าโทรติดต่อเข้ามาโดยตรงนะครับเดี๋ยวมีทางแอดมินนะครับพูดจาดีๆใจดีใจดีดูแลคุณแน่นอนครับ